ละนอ นอ เฮ้ยแม่บักขี่ล้นถ้วย เฮ้ย ฟังเอาเด้อเจ้าฟังเด้ออมผมมาลินบินเบินบัดนางลูกนางเดินคือจะเทไปทอนลาไว้นางฝ่าด่วนลงคิวเอ้ยคิวคิวเฮ้ยคิวไปจังมาคิวคักคงคิวคักคงไปกันคงไปกันสอนตาสีงอนงอนว่ามันอับประสอนตาพระเทวดาผุนบริบูรณ์นิทุนเลดเนื้อเพชรเพียงกับผิวเจียงดังท้องย้ำเจ้ายางก็ยังก็เป็นพี่ยองยองพี่หูพองคนสวยอยู่มือละยังคือสวยพี่ดังตัวพี่เก่าแต้มก็มองแนมสิ่งกระดิ่งดูสัดส่วนน่ารักกันอ่อนอ่อนนิ่มย้ำยิ้มยิ้มประไทยบุญขาดได้บุญขาดในเอาไว้ละบอนนอนยิงก็จังมาแสงพิตาไล่ไปใส่ละไพนี่พอลมผมเท่าหน้าปั่นพญาทรงเครื่องนางเอ้ยนางคำไม่คำบัดว่าแผ่นดินเรื่องคณะนายงนายาดใหญ่กับผ้าไผ่ผ่านคนนางเอ้ยนางงามแต่หัวสารนอดคนพระปานละบาคุณนายก็จังบบุญนิสัยไหลกระพบพนางในเทิงงานตะบานงามยิ้มพิมพ์ปางใส่ซองนางเอ้ยนางบาดพระพบปีนาน้องไว้ใจไอเทพหันความมักพีความมักพีก็มาละมุนจันจันขะเบิ่มมาขะเบิ่มบามขมานันละมานันละไม่เห็นละสาวคนงามอยากแต่เป็นทรงบาจะได้ได้ลาผู้นวลในตาสิพ่อเบาได้บ่ได้ <coughs> ได้บ่สิพ่อเบาได้บ่ไปใส่มักการดอกขมาพ่อผู้สวยพดเป้าด้วยขสมมักสมัครใจพี่ลาได้ใครที่คำจริงกระสู่รับฟังจนแจงไม่เป็นนี่หาเว้าเว้าจริงไปจ้างว่านางเอ้ยนางคำเอ้ยคำนางเอ้ยนางก็บ่ได้บอกได้แบนหน้ากะมาสีใส่ไผ่ขั้นเกี่ยวเขานะครับ
แม่นหยังฮือๆๆว่าหั่น โอ้
เฮ็ดจังได้เฮ็ดจังได้เฮ็ดจังได้เฮ็ดจะได้ไปใส่ลำจังสิได้ไปเข้าคู่เฮียงหมอนสินอนเฮียงนอนแห่เฮียงนอนแห่การนอนเฮียงนอนแห่ก็บ่ให้ไก่พ่อคอยหัวใจไปคล้องข่อยบ่ให้ไก่เจ้าพ่อว่านางเอ้ยนางคำเอ้ยคำคำเอ้ยคำก็บ่ได้บักที่แบนหน้ากะมาสีใส่ไผ่เฮ็ดจังได้เฮ็ดจังได้ไปใส่ลำจังสิได้ไปเข้าคู่เฮียงหมอนสินอนเฮียงนอนแห่ก็บ่ให้ไก่พ่อคอยหัวใจของข่อย
คันแขวเขา
สร้างให้ไทยบ้านเขาสาบาได้มีโปมาโซร่างยางตามยามเจ้าหัวก็มาละเป็นยาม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 ไปยามมายาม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 ไปยามมายามยามยามไปยกคอย่อแขนขาแบนน้ำลาแบนน้ำลาลากะงามพอแบงกะแผ่นนภาได้แบยองค่อยคอคมปองสวยดีผู้ใหญ่ สิ่งนั้นล่ะสิ่งที่มันโหดไหลไปทางไอ้กะสิเศร้าเรื่องละสุราอย่างเหล้าขาวเมาสายาฟินสิบ่ปินหน้าไปหาเบาเรื่องคนที่ใส่ลำที่ใส่ลำเกิดมาดนปาดนี้หาเมียบ่ได้อยู่คันได้สู่ผู้จังมองไอ้บุญอายบ่ถึงไอ้บุญอายบ่ถึงกะสีนาวายามาหาวิ่งแล่นกว่าฮอนดา
ซูซูกินะแม่ ซูซูกินะแม่
เพื่อจี้ก็ดีกว่าดิ โอ้ยบ่แม่นสิจื้อบ่ได้เนาะความรำเนาะ
มันคือถือกันนี่แท้ว่าหมอแคนเก่า
เนี่ย
หมอแคนกับหมอลำ
หมอแค้นเก่า
เคยหากินนำกันบ่นี่
เฮ้ยพูดแรกๆพุ่นเนาะ
แม่นบ่โอ้ยสมพ่อเข้ากันดีเนาะ
ครับ อันนี้ก็เชี่ยวกันนั่นล่ะ
สมพ่อเข้ากันดี
เซี่ยวไฟแม่อามไส้ได้อยู่
ตะกี้มีแต่ผู้ซ้ำเนี่ยซ้ำคุณบ่อยเนี่ย
เมืองเลยแม่
เอ้ย
<coughs> ซุมื้อมีแต่ผู้ซ้ำพี่ <laughs> เบื้องทางหลังบอลพ่อใหญ่สุปญญาหมอแค้น
<laughs>
ว่าเป็นพอญี่ปุ่นวะ พูดแต่ละครั้ง
<laughs>
บอกมาแล้วพญาปุ่น
เท่าละเท่าอยากอายเพิ่น
ความสอยมันเอามาแต่พ่อเหมือนละบักสวน
<laughs>
ว่า
เป่าแค้นแล้วก็ไปหาป้ากันไปหากล้วยด่าง
เออ
<laughs> เอา
โอเคครับมื้อนี้มาเจอกันอยู่งานอ้นครับ มางานทรงสการพ่อของอาจารย์อ้นแค้นเขียวครับผม
ครับบรรยากาศดีๆมื้อนี้ก็ได้
ข่อยว่าฝนสิทื่นลงอยู่เดะ
ลงแน่นอนครับมันเอา
เอ้า
<coughs> เอาเฮ็ด
คันบ่มีโควิดคนสิหลายกว่านี้อยู่ทั้งศิลปินแล้วก็ทั้งส่วนของ นักดนตรี นะครับ
นี่จะได้ดอกย่านก็ย่านอยู่นี่แหละมัน
เมียที่ดีอ่ะ เบิ่งกันนะ
จะว่าโรคอีหยังดอกเนาะ
ครับ
โรคละบาท2 บาท
<laughs> โรคระบาดอีหลีเดะ
<laughs> อันนี้มันเป็นโรคละ10 บาทแล้วบัด นะสีดา
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ